สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะ แต่ว่าขอเท้าความหน่อยนะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ มาในอาการที่เปิดแล้วไม่ติดนะ เพราะว่าช่างซ่อมมาก่อนนะครับ พอดีมาปั๊บผมก็มาซ่อมในส่วนของชุดไฟสูงหรือว่าชุดอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะซ่อมเสร็จแล้วน่าจะสำเร็จแล้วแหละ แต่เผอิญว่ายังไม่ได้ซ่อมในชุดนี้นะครับ ยังไม่ได้ซ่อมในชุดนี้ แล้วก็มาเปิดทดลองครับ ดันตัวนี้ช็อตไปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้ทำเทคนิควิธีการหาตัวช็อตไปนะครับ จากนั้นพอหลังคลิปผมก็เปิดแล้วก็ทดลองนะครับ แล้วก็ยังร้องอยู่ก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ ก็ผลปรากฏว่ามีอยู่ 2 ทางเลือกก็คือ1นะครับ เจ้าแผงตัวนี้คาดว่าน่าจะเสียนะครับ หรือไม่ก็ชุดนี้ยังเสียอยู่นะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้คือชุดไฟเข้าชุด DC to DC หรือเราอาจจะเรียกว่าชุด converter ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าแผงตัวนี้เป็นแผงของ Dc to Dc นะครับ ก็เหมือนกับแผงนี้นะครับ เหมือนกับแผงนี้นะ เป็นแผงที่ control ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ก็เหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันนะครับทำหน้าที่ผลิตสัญญาณพัลส์แล้วก็ control นะครับ ตัวนี้ตัวซ้ายมือผมจะควบคุมไฟเข้า ตัวนี้จะควบคุมไฟออกประมาณนี้นะครับ ชุดไฟเข้าชุดไฟออกนะ ซึ่งไอ้ตัวนี้ซ่อมไปแล้วนะครับ ด้านนู้นนะซ่อมไปเรียบร้อย คราวนี้นะครับ เขาอยู่มี MOSFET อยู่ทั้งหมด 16 ตัว ถ้าซ่อมแบบปกติเลยเนี่ย เราก็ต้องถอด MOSFET ออก แล้วก็เช็คสัญญาณที่ขา gate แต่ละตัวว่าตัวนี้ผลิตออกมาไหมนะครับ ด้วยตามที่มันมีขนาดเยอะ 16 ตัวเนี่ย ผมก็เลยนั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะว่าตัวไหนจะเสียว่าตัวนี้หรือว่าตัวนี้จะเสียนะครับ ก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะไม่เสีย เพราะว่าปล่อยไฟเข้ามาแล้วไม่ได้ช็อตแล้วนะครับ แต่ก็ยังเสียงดังแล้วก็ร้องอยู่นะครับ ผมก็เลยถอดตัวนี้เลือกถอดตัวนี้ ตัวนี้ง่ายกว่า ตัวนี้มี 9 pin นะครับ 9 pin นะ ถอดง่ายกว่า ส่วนตัวนี้มีทั้งหมด โอ้ไม่รู้กี่ pin ครับ คราวนี้อย่างละ 3 3คูณ16 โอ้ ผมคูณไม่ออกนะครับ มันต้องถอดเยอะมาก ผมเลยถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ พอถอดตรงนี้เสร็จ ผมก็ทดลองอยู่นานครับ ทดลองอยู่นาน ก็ข้ามวันเลยนะครับ ว่าจะทำการทดสอบหรือว่า test ไอ้เจ้าตัวแผงนี้ยังไงนะครับ จนในที่สุดก็สามารถที่จะทดสอบแผงนี้ข้างนอกได้นะครับ ด้วยการต่อ R ตัวเดียวนะครับ ต่อ R ตัวเดียวนะ ก็ตัวนี้จะมีไฟเข้านะครับ จะมีไฟเข้าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะ pin ด้านนี้นะครับ pin นี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์ pin นี้จะเป็น VCC หรือว่าเป็นแรงดันที่จ่ายเข้ามานะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น 12 โวลต์ก็ 12 โวลต์ ถ้าตัวนี้เป็น 24 โวลต์ อย่างเช่นตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น 24 โวลต์ ตัวนี้ก็จะจ่ายตรงนี้ 24 ส่วนตัวนี้ต้องจ่าย 12 โวลต์ครับ ต้องมี 24 กับ 12 นะ แต่ถ้าชุดไหนที่เป็นอินเวอร์เตอร์แบบ 12 โวลต์ก็จ่ายตรงนี้เข้าได้เลย 12 โวลต์พร้อมกัน จากนั้นก็ลง ground อีกตัวหนึ่งครับ ลง ground ขาที่ 3 นะครับ ลง ground ขา 3 แต่ของ TBE เนี่ยต้องต่อจ้ำขา 5 ขา 5 ตรงนี้ตรง pin 5 นะ 1 2 3 4 5 เอาขา 5 นี่มารับไฟ 12 โวลต์เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของอีกรุ่นหนึ่งของซัวเอ๋อเนี่ย จะไม่ได้ต่อเลยนะครับ ลักษณะวงจรคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้ต้องต่อ นะครับอ่ะคราวนี้ครับ มาทดลองกันนะครับ ตัวนี้เป็นแผงที่ใช้ได้เผอิญผมโชคดีนะครับ โชคดีที่มีเครื่องซ่อมมาเหมือนกัน อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ว่าเป็น 12เป็น 24 โวลต์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวเดียวกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ทำงานได้ตามปกตินะครับทำงานได้ตามปกติ ผมก็ต่อไฟเข้ามา 24 โวลต์นะ 24 โวลต์เข้าตรงนี้ แล้วก็เอา 24 เข้าที่ 7812 ตรงนี้นะครับ จากนั้น 7812 ก็จะเข้าที่ขา 8 นะครับ ตามที่ว่านะ แล้วก็เอาตัวต้านทาน 1K โดยประมาณ 1K ต่อไฟ 12 โวลต์เข้าไปที่ขา 5 ครับ ถ้าไม่ต่อ สัญญาณพันจะไม่ออกนะครับ ตัว op amp เนี่ยก็จะติด protect ทำงานไปเลยนะครับ อ่ะมาลองดูกันครับคราวนี้ เปิดเลยนะ 3 2 1อ่ะเปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาที่จะต้องตรวจสอบเลยนะครับ ก็คือขาที่เป็น pulse width mod นะครับ ก็คือขา 11 กับขา 14 ซึ่งอยู่ที่ pin ที่ 2 นะครับ เนี่ย pin ที่ 2 ออก 5.5 โวลต์ แล้วก็ pin ที่ 4 ครับ อันนี้ถือว่าทำงานได้ตามปกติ ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับ ลักษณะนี้นะ เสร็จสรรพสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเรามาตรวจสอบเราก็ตรวจสอบที่ตัว op amp นะครับ op amp ซ้ายสุดขวาสุด ซ้ายสุดขวาสุดของแต่ละขานะครับ ขา 1 ขา 8 ขา 1 ขา 7 ขา 8 ขา 14 นะครับ จะต้องเป็นไฟ0โวลต์เท่านั้น เนี่ย เป็นไฟ0โวลต์นะครับ ไฟ0โวลต์ คือเขา op amp เขายังไม่ทำงานครับ ยังไม่ติด protect ประมาณนี้ครับ แล้ววัดตรงนี้ก็จะได้0โวลต์ ตรงนี้ต่อที่ขา 10 ของ IC ตัวนี้นะครับ ก็เป็น0โวลต์นะ เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ขา 8 ของ SG SG ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 4.9 โวลต์4.8 4.9 โวลต์ครับ ประมาณนี้ แล้วที่สำคัญก็คือเราเช็คที่ขา 2 pin 2 นะครับ pin 2 กับ pin 4 ถ้าได้แรงดันประมาณ 4 โวลต์ 5 โวลต์ก็ถือว่า pin นี้สมบูรณ์ทำงานได้นะครับ อ่ะ ปิดก่อนนะ อันนี้คือหลักการตรวจซ่อมนะ ส่วนวงจรก็ไปไปไวๆนะ อ่ะ ดูตัวเสียครับ ตัวเสียคือตัวที่มากับบอร์ดเขาเลยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เกิดอะไรขึ้น ลองดูนะครับ ปล่อยไฟเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมแล้วนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ปล่อยไฟทุกอย่างนะครับ ปกติแล้วนะ คราวนี้ลองวัดที่ขา2ครับ ขา2ขา2ไม่มีแรงดันออก เขาถูก shutdown นะครับ เนี่ย ขา2ไม่มีแรงดันออก ขาที่8ขาที่8เป็น0โวลต์ เพราะว่าเกิดการ shutdown นะครับ shutdown ยังไง เราดูยังไง เราดูที่ op amp ครับ op amp pin ที่1ต้องได้0โวลต์ แต่เนี่ยเขาออกเป็น10โวลต์ อ่ะ เขาออกแล้วนะครับ เนี่ยเขาออกนะ เนี่ยออกแล้วนะครับ เนี่ยออกทุกขาเลยนะครับ ซึ่ง op amp อาจจะผิดพลาดหรือตัวต้านทานอาจจะมีปัญหานะครับ เลยทำให้เขาสั่งไฟมาที่ SG 3525โดยสั่งผ่าน R ตัวนี้แหละครับ สั่งมาจากนี้ผ่าน R ตัวนี้ R ตัวนี้ต่อที่ขา 10 โดยตรงนะครับ เนี่ย ก็มีแรงดันมา 4-5 โวลต์นะครับ ก็เลย shutdown ไป ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับ ในแผงเล็กๆ ตัวนี้นะครับ ในแผงเล็กๆ ตัวนี้ก็คือ 1 R ชุดนี้ R ชุดนี้ครับ R ชุดนี้นะ R ชุดนี้จะรับแรงดันจะทั้ง under over ถ้าข้างบนครับ ถ้า op amp ตัวข้างบนทำงานเขาจะเกิดการ over over ก็คือว่าปล่อยไฟมากกว่า 24 โวลต์ แต่เนี่ยผมก็ปล่อย 24 โวลต์เข้าธรรมดาก็ยัง over อยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ under under คือต่ำกว่า 24 โวลต์ครับ เขาก็จะทำงาน อันนี้ก็ต่ำ นะครับ ทั้ง over ทั้ง under ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเจ้าตัว op amp ดูก่อน เอา op amp ออกมาดูก่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปนะทำคลิปต่อเนื่องกันมาอยู่ว่าเช็ค op amp เช็คยังไงนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้เปลี่ยนดูก่อนในทางปฏิบัติเปลี่ยนดูก่อนนะ เอาดึง op amp ออกมาก่อนแล้วก็ลองวัด ผมจะวัดค่าไฟเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมถอดเจ้าตัว op amp ออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวเสียนะ ต้องบอกว่าเป็นตัวเสียนะครับ เพราะว่า วัดลักษณะไฟแล้วเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับ จริงๆ ถ้า op amp ที่เขาใช้ได้เนี่ย ตัวแรงดันด้านนี้น่า จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็มี output ออกทั้งหมดเลย1ขา 1 ออกขา 7 ขา 8 ขา 14 นี่ออกหมดเลยนะครับ output ออกมั่วไปหมดเลยนะ คราวนี้ ผมก็เลยลองวัดไฟดูนะครับ ตอนที่ผมถอด op amp ออกนะ ตอนที่ถอด op amp ออกจะเป็นตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือไฟตัวสีน้ำเงินนะครับ ขาที่เราจะต้องให้ความสนใจก็คือขาที่ 12 13 แล้วก็ขาที่ 2 ขาที่ 3 นะครับ เพราะว่าขานี้จะเป็นขาแรงดันก็คืออันนี้คือ under ก็คือไฟต่ำ อันนี้ก็คือ upper หรือว่า over ก็คือไฟสูงนะครับ อันนี้ถ้าแรงดันเกิน ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ ชุดนี้ก็จะเกินก็คือขา 12 นะครับ ตามที่เราเข้าใจกันในเบื้องต้นก็คือผมเคยทำคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือไอ้เงื่อนไขของเจ้าตัว op amp นะครับถ้าบวกเข้ามากกว่าลบก็จะออกเป็นบวกไปนะครับลักษณะนี้ก็คือบวกน้อยกว่าลบนะครับก็คือถ้าบวกน้อยกว่าลบก็คือออกเป็น0นะครับถ้าเป็น op amp ไฟเลี้ยงเดี่ยวนะก็จะออกเป็น0โวลต์ไป ตัวนี้เหมือนกันลบมากกว่า บวกเพราะฉะนั้นแรงดันที่ได้ก็คือเป็น0โวลต์นะครับ เป็น0โวลต์นะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็คือตัวที่เราถอด IC ออกแล้วถอด IC ออกนะครับก็เป็น IC ไม่ได้บัตรกรีอะไรเลยนะครับผมก็เลยลองวัดค่าไว้ เพราะว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าตัวต้านทานตัวพวกนี้ ค่าเขาเพี้ยนอะไรไหมนะครับอันนี้ถอดออกไปเลยพอถอดไปเสร็จเราถ้าใครได้วัดค่าตามนี้นะครับ วัดค่าได้ตามนี้เฉพาะขานี้นะ ขา3เนี่ยครับเฉพาะขา3เนี่ยขา2ขา3นะครับส่วนขา13นี่อะไรขา13นี่ก็คือเป็นแรงดันอ้างอิงจากไฟขา16ของ ICSG ครับ ตัวนี้อ้างอิงมาจาก R ชุดนี้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นขา2 3แล้วก็13 12เนี่ยจะสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าได้ตามนี้ก็แสดงว่าตัวต้านทานเราไม่ได้เสื่อมค่าอะไรเราก็ไม่ต้องไปวัดตัวต้านทานนะครับ เพราะว่าตัวต้านทานวัดในวงจรเนี่ยวัดไม่ค่อยได้ครับต้องถอดออกมาแล้วก็ทำให้เราปริ้นเราช้ำขึ้นไปนะครับผมก็เลยลองวัดดูก่อนว่าถ้า แรงดันปกติเขาจะเป็นยังไงนะครับ อย่างขา reference นี่ก็คือขานี้ขา5ขา reference นะครับ ขา13ขา reference ส่วน reference อีกขาหนึ่งก็น่าจะมาจากขา2หรือขา3ตรงนี้นะครับก็แรงดันก็จะไม่สูงไม่เกินนะครับพอใส่ op amp เข้าไปเรียบร้อยนะครับพอใส่ op amp เข้าไปเรียบร้อยก็จะเป็นตัวสีแดงครับ แรงดันสีแดงนะวันค่าก็จะไม่หนีกันนะครับค่าจะเดิมๆนะค่าจะเดิมๆค่าจะแรงดันจะไม่หนีอะไรกันเลยนะครับอ่ะลองดูครับคราวนี้ เปิดนะครับ3 2 1อ่ะเพื่อยืนยันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าแรงดันได้นะ ถ้าได้ปกติเนี่ยขาต่างๆนี่จะออกเป็น0โวลต์นะครับตามที่ผมเช็คมาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราดูที่ pin ที่2ของแผงตั้งนะครับ pin ที่2ของแผงตั้งนี่จะต้องออกแรงดันออกที่ประมาณ 5.4 โวลต์นะครับแล้วก็ pin ที่4อันนี้คือ pulse width MOS ของเขานะครับ ที่จะไปควบคุมเจ้าตัว MOSFET นะครับ ประมาณนี้นะ ก็โอเคแผงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียเฉพาะ op amp นะครับถ้าเกิดใครได้ซ่อมนะ ส่วนอาการเสียก็คือ เปิดเครื่องยังไงก็ร้องเปิดเครื่องยังไงก็ร้องนะครับไปดูตรงนี้นะ ต่อมานะครับ ผมก็จะติดตั้งแล้วนะครับ เปิดยังไงก็ร้องเปิดยังไงก็ร้องนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมก็จะติดตั้งเอาตัวนี้ใส่เข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเปิดแล้วยังไม่ได้อยู่ถ้าเปิดแล้วยังไม่ได้ก็ตัวนี้อาจจะมีปัญหาอีกนะครับแล้วก็เราควรจะเช็คตัวไดนี้ด้วยไดอาจจะมีปัญหาไหมนะครับ แต่จริงๆในการที่ถูกต้องวิธีถูกต้องที่สุดก็คือ ปลดพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็วัดสัญญาณที่ขาเกตแต่ละตัวแต่ละตัวทุกตัวนะครับทุกชุด เดี๋ยวผมก็จะเช็คอย่างละเอียดนะครับเช็คอย่างละเอียดเช็คตัวต้านทานแต่ละตัวเช็คขา1ขา3ขา1ขา3ทุกตัวจะได้ความต้านทานเท่ากันนะครับ จากนั้นก็ลองปล่อยสัญญาณเข้ามาลองดูเลยครับถ้ามีปัญหาผิดพลาดอะไรเนี่ยก็อาจจะชุดนี้มีปัญหาหรือว่าชุดใดมีปัญหานะครับ ก็จะประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวติดตั้งตัวนี้เข้าไปครับ มาต่อกันครับหลังจากที่ติดตั้งเจ้าแผง PWM เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะ ทดลองนะก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับเราควรจะตรวจสอบ ความต้านทานนะครับหรือว่าเจ้าตัวต้านทานทุกๆขาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โดยอย่างนี้นะครับผมก็จะทดสอบทั่วๆไปนะ เราจะวัดที่ขาที่1กับขาที่3นะครับวัดลักษณะนี้นะวัดความต้านทานเข้าไปนะครับ ความต้านทานนะวัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ได้ประมาณ 2.5K นะครับเราก็วัดทุกขาเลยนะครับวัดทุกขานะวัดทุกตัวไปเนี่ย 2.5K นะครับประมาณนี้นะ 2.5K อันนี้เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะ เนี่ยประมาณ 2.5K แล้วเราเน้นตัวที่ช็อตไปก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็วัดไปเลยมีตัวต้านทานอยู่3ตัวนะครับตัวนี้ 10 โอห์ม ตัวกลางนี่ 2.4K นะครับ แล้วก็ 10 โอห์มค่าจริงของเขาเนี่ยอาจจะเป็น 10K ก็ได้แต่วัดในวงจรเนี่ยเขาแสดงมาเท่านี้ 2.4 นะ ก็ลองวัดกับตัวอื่นครับเทียบกับตัวอื่นคราวนี้ ตัวนี้ก็ 10 โอห์มเมื่อกี้ตัวกลางได้ 2.4K นะครับ2.4 กิโลนะตัวนี้ก็ 10 โอห์ม ก็โอเคครับก็ถือว่าเราสุ่มวัดแล้วอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วเราวัดทุกตัวจะดีที่สุดนะครับ ผมก็วัดทุกตัวเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ ก่อนที่จะทดลองต่างๆเนี่ยเราก็วัด ครบทุกตัวครับถ้าทุกตัวนี่ความต้านทานเขาเท่ากันหมด เฉลี่ยแล้วถ้าเท่ากันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะคราวนี้ ทดลองกันครับมาลุ้นกันคราวนี้ ถ้าเปิดแล้ว มีแรงดันโผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ 30-50 โวลต์ก็ถือว่าชุดนี้ทำงานได้ครับ ทำงานได้ก่อนนะในเบื้องต้นแล้วจากนั้นเราก็ เปิดกระแสสูงๆขึ้นมานะครับจนสุดท้ายนี่เขาจะหยุดไหมถ้าไม่หยุดก็เกิดมีปัญหาไอ้เจ้าแผงตั้งหรือว่าเจ้าชุดนี้อาจจะมีอะไรช็อตอีกเขาก็เลยกินกระแสไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูครับ ผมจะปล่อยไฟเข้ามา ตอนนี้ปล่อยไฟเข้ามา24โวลต์24โวลต์นะครับที่ประมาณสัก5แอมป์นะ หรือจะลองที่1แอมป์ก่อนก็ได้นี่ผมลองที่5แอมป์นะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดก็ร้องเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเจ้าคาปาตัวนี้400 450โวลต์เนี่ยยังเก็บประจุไม่ครบครับ หรือไม่ยังช็อตอยู่นะลองดูนะ เราก็เช็คเลยครับ ไฟ 300 ตรงที่ผมกากบาทตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปหน่อยไฟ 300 นะกากบาทไว้ขากลางจะเป็นไฟ 300 ขาที่ไม่ได้เป็นกินไฟ 300 นะครับที่ไม่ได้กากบาทไอ้ขาด้านนี้ก็จะเป็นขากราวนะครับ อยู่ที่ 122 โวลต์เนี่ยเรียบร้อยครับ แสดงว่าแผงตั้งเราใช้งานได้แล้วก็ IGBT ไอ้ MOSFET ฝั่งเนี้ยฝั่ง DC to DC นี่ไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้ครับ เดี๋ยวหมุนกันหน่อย หมุนนิดนึงนะครับปรับกันหน่อย ชัดๆหน่อยด้านนี้นะครับ อ่ะคราวนี้ เปิดจนกว่าเขาจะหยุดนะครับเมื่อเขาทำงานได้แล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดครับเขาจะหยุดที่แรงดันประมาณสัก350โวลต์ โดยประมาณนี้หรืออาจจะ380โวลต์ก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบมา แต่ยังไงก็ต้องมากกว่า300กว่าโวลต์นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ลองดูครับ เปิดสัก 2-3 รอบนะครับจนกว่าคาปาตัวนี้จะเก็บประจุเต็มนะครับ เขาก็จะหยุดการทำงานหยุดก็คือหมายความว่าพันก็จะอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำงานต่อเนื่องกันไปนะครับอ่ะพร้อมนะครับ3 2 1 240 โวลต์นะครับอ่ะเปิดนะครับ3 2 1เรียบร้อยเปิดอยู่3ครั้งนะครับ ตอนนี้แรงดันขึ้นมาที่380 390นะครับถ้าเป็น เป็นทีวีนี่ก็เป็นระบบ PFC นะครับ ตรงนี้มีที่มาที่ไปนะว่าทำไมจะต้องเป็น300กว่าโวลต์นะครับ เพราะว่า ถ้า300กว่าโวลต์เนี่ยถึงจะทำแรงดันออกที่เอาพุตได้220โวลต์นะครับเขาก็จะมีสูตรการคำนวณของเขาอยู่ อ่ะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แผงตั้งก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแผงตั้งด้านนี้นะด้านอินเวอร์เตอร์นี่ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราวัดสัญญาณดูครับคราวนี้ สัญญาณเนี่ยแนะนำว่าให้วัดเป็นไฟกระแสสลับนะครับสำหรับคนที่ไม่มีออสซิลโลสโคปนะต่อเนื่องกันยาวเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะลองดูครับ สัญญาณจะออกตัวที่ไม่ได้กากบาทก่อนนะเนี่ยตัวที่กากบาทคือตัวที่กินไฟ300นะครับ ก็คร่อมลงไปเลยครับ ได้ประมาณ 5.4 โวลต์ เป็นกระแสสลับนะแนะนำให้เป็นกระแสสลับนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่มีสัญญาณออกยังไม่มีสัญญาณออกนะก็จะได้0โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมีสัญญาณออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้ที่ 3.8 โวลต์นะครับตัวนี้300โวลต์จะยังไม่มีสัญญาณออกมานะครับ ปึ๊บเข้ามาเนี่ยครับก็เป็น0โวลต์ แต่ถ้าใครวัดด้วย DC meter นะ DC meter นะครับ ตัวนี้มีสัญญาณออกแน่นอนนะครับตัวนี้ออกปั๊บ ตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณออกแต่ใช้มิเตอร์แบบวัดแบบ DC มีไฟไหม ไฟก็ไม่ออกนะลองดูครับลองดูจะมีไฟไหมไฟก็ไม่ออกนะ โอเค ไฟก็ไม่ออกเหมือนกันนะ แต่แนะนำว่าให้ใช้ AC meter นะ AC meter วัดโวลต์แบบ AC นะครับ จะแน่นอนที่สุด ก็โอเคครับ ตอนนี้ จะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามีคลิปหนึ่งที่ผมพาซ่อมอันนี้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ อาจจะดูแล้วงงๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ เจ้าตัว IGBT นะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ผมจะลองใส่ MOSFET ดูนะครับ เขาว่าใส่ MOSFET ก็ได้อยู่ หรือจริงๆมันเป็นเบอร์ MOSFET ก็ไม่รู้ เพราะว่าเจ้าของผู้ผลิตตรงนี้เขาขูดเบอร์มา ผมจะใส่ เจ้าตัว MOSFET เข้าไปนะครับ ใส่เสร็จเนี่ยผมก็จะทดลองด้วยไฟต่ำๆก่อนนะครับ เอาไฟ 22 โวลต์มาป้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองทดลองรูป sine wave ออกไปว่าจะทำงานได้ไหม เราจะต้องทดลองด้วยแรงดันต่ำๆก่อนนะครับ ถึงจะไม่อันตรายนะครับ ก็อย่าลืมคลายประจุตรงนี้ด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมติดตั้งเจ้าตัวชุด power ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ต่อกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง power MOSFET เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ผมใช้ MOSFET นะ เบอร์ 23N60 นะครับ 23 นี่น่าจะอยู่ที่ 23 แอมป์แล้วก็ 60 ก็คือ 600 โวลต์ น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือใช้ capacitor ต่อเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับ ใช้ไฟบวก ไฟบวกแล้วไฟลบลงที่ capacitor เลี้ยงที่เจ้าชุดแผงโมดูลตรงนี้นะครับ แผงตั้งตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟมาจาก capacitor C 400 โวลต์นะครับ ที่มาจากระบบ DC to DC นะ หรือเจ้าภาค converter นะครับ ที่ปล่อยไฟเข้ามา 12 หรือ 24 ก็จะ up ขึ้นตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก 380 390 นะ ที่เราทำกัน แต่ตรงนี้ผมจะใช้ชุดstep up ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก100 120 โวลต์ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เปิดเข้ามาครั้งแรกจะอยู่ที่ประมาณสัก 23 โวลต์นะครับ อันนี้ปล่อย 23 ตัวนี้ก็เป็น 23 ด้วย ตัวนี้ก็จะผ่านตัวนี้ขึ้นมาก็จะประมาณ 100 กว่าโวลต์นะครับ อ่ะ คราวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็มาดูในส่วนของ รูป waveform กันนะ ตรงนี้ก็จับออสซิลโลสโคปที่ output นะครับ ที่จะออกไปที่ปลั๊กไฟใช้งานนะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ที่ 10 โวลต์ต่อช่อง แล้วก็ 10 millisec นะครับ ผมจะเปิดไฟเข้ามานะครับ ไฟ 23 โวลต์ประมาณ 1 แอมป์นะครับ 3 2 1 ปึ้งเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำงานได้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าpower MOSFET จะทำงานได้จริงไหม หรือว่าจะระเบิดหรือจะยังไง หรือเบอร์เดิมเขาอาจจะเป็น MOSFET มาก็ได้ครับ ก็ต้องลองดูนะ ตอนนี้ 23 โวลต์ 23 โวลต์ ตรงนี้ก็ 23 โวลต์นะครับ ถ้าเราปล่อยเป็น 120 โวลต์นะลองดูครับ ที่แรงดันสูงขึ้น น่าจะมีปัญหาไหม 3 2 1 ปึ้งเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปแล้วนะครับ ความถี่ ต้องดูที่ความถี่ว่าความถี่ได้ 50 เฮิรตซ์ไหม นะครับ หายไปเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูนะ กด auto ทำไมไม่ได้ แปลกจัง ลองดูครับกด auto ได้ไหมกด auto ไม่มานะครับ หรือปุ่ม auto ผมเสียแล้ว โอเค ไม่ว่ากันครับ ได้แล้ว ตัวนี้อยู่ที่50โวลต์นะครับ50โวลต์ต่อช่องแล้วก็ความถี่50เฮิรตซ์นะ แล้วก็แรงดันอยู่ที่ประมาณสัก85โวลต์นะครับปล่อยไฟเข้ามาประมาณ120โวลต์นะ ก็โอเคครับทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็ต่อเนื่องกันเลยนะเอาไฟ300โวลต์เข้าจริงๆครับคราวนี้นะ ก็ลองดูครับลองดู ผมปิดไฟก่อนนะ ต่อไปเราก็จะเอาไฟ300โวลต์เข้าเลยนะครับ ก็ไปพร้อมๆกันนี่แหละครับระเบิดก็ ระเบิดอยู่ในกล้องเรานี่แหละแต่ระเบิดไปด้านนู้นนะครับ ปลดไฟออกเลยนะครับ ผมก็จะเอา C ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ลองดูนะจะเป็นยังไง เสียเวลาหน่อยนะครับ อันนี้เราลองไฟต่ำได้นะครับไฟสูงก็ประมาณ100กว่าโวลต์ก็ได้อยู่นะครับถ้าไฟจริงๆล่ะที่300โวลต์จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าถามว่า MOSFET เขาช็อตนี่เขาก็จะช็อตเหมือนเดิมไหมก็ช็อตเหมือนเดิมครับไฟต่ำๆก็ช็อตได้แต่ก็การระเบิดก็จะไม่รุนแรงนะครับ เท่ากับที่เราใช้ไฟ300จริงๆนะครับแต่ตอนนี้น่าจะของจริงแล้วนะครับของจริงแล้วนะ ก็เอาไฟ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่นะบวกลบตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปครับ ไฟ24โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะปล่อยมาที่24โวลต์เอาที่5แอมป์ก่อนนะครับลองดู5แอมป์ หรือไม่เราก็ปล่อยที่สัก1แอมป์นะครับค่อยปล่อยที่1แอมป์เปิดนะครับเปิดแล้วนะ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้นะก็ลองดูว่าจะมีลูกขึ้นค่อยๆขึ้นมาไหม3 2 1เปิดนะครับ1รอบนะ ค่อยๆมีมานะครับ ตอนนี้ไฟมีเท่าไหร่เราก็เช็คไปด้วยครับเราก็เช็คไปด้วย ไฟกระแสตรงนะ เราก็เช็คแรงดันไปด้วยครับเขาจะหยุดที่ประมาณสัก380ไหม เนี่ย180นะครับ180โวลต์ละ เต็มจอเลยนะครับเดี๋ยวผมปรับไฟหน่อยโอเคเรียบร้อยนะ170กว่าโวลต์นะเขาจะอยู่ที่ประมาณ390นะครับ200ละ ที่หน้าจอ scope เนี่ยออสซิลโลสโคปเนี่ยแรงดันขึ้นแล้วครับก็แสดงว่า MOSFET ไม่ช็อตละถ้า MOSFET ช็อตก็ช็อตไปแล้วครับ ลองดูปึ๊ด นี่ครับ เปิดแล้วนะ300ปึ๊ด385โวลต์นะครับโอ้ขยายใหญ่มากนะครับ เรียบร้อยใช้งานได้ครับ อยู่ที่ตอนนี้ 225 โวลต์นะครับ 10 millisec นะ แล้วก็ความถี่อยู่ที่ 49 50 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้แรงดันนิ่งๆ อยู่ที่ 387 โวลต์นะครับ ก็โอเคครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เปิดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วปิด พอปิดเสร็จเนี่ย เราก็ไปตรวจ จับดูที่เนื้อตัวที่ไอ้ MOSFET หน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ เรียบร้อยปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วเราก็ ดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะ แต่ไฟก็ยังค้างอยู่นะ ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ค่อยๆดูนะครับ ถ้าร้อนแบบผิดสังเกตเราก็จะเห็นเองนะครับ จับแค่นี้แหละก็รู้แล้วร้อนไม่ร้อนนะครับ เนี่ยจับแค่นี้นะ โอเคครับ อย่าจับตรงที่มีไฟละ โอเค ใช้งานได้ครับ ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วก็ทดลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบ Pure Sine Wave Inverter กันนะครับ ขนาด 24 โวลต์ 4,000 วัตต์นะครับ โอเค พร้อมนะครับ อุปกรณ์ที่ทำการทดสอบก็คือขาประจำเราไดร์เป่าผมนะครับ ตัวนี้ความร้อนตัวนี้ ปุ่ม speed พัดลมนะครับลองเปิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ สัญญาณ scope ออสซิลโลสโคปจับที่ output นะครับ ตั้งความถี่ไว้ที่ ความเร็วนะ 10 millisec นะครับ แล้วก็ 200 โวลต์ต่อช่องอันนี้สูงสุดแล้วนะครับ3 2 1 ปึ๊ดเข้าไปนะครับ เปิดเรียบร้อยนะ 10 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ 10 แอมป์เปิดครั้งเดียวก็ติดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูที่ความถี่เป็นหลักด้วยนะครับ 49 ถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ความถี่ที่ถูกต้องของ sine wave นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นใช้ไดร์เป่าผมเบอร์1นะครับเบอร์1นะ ปกติก็จะอยู่ได้ที่ประมาณสักเบอร์2ด้วยนะครับ3 2 1 เปิดนะครับ ก็ แรงดันอยู่ที่ 230 229 โดยประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เปิดนะครับ เบอร์1นะ เบอร์2ครับ เบอร์2ก็ยังได้อยู่นะ ก็ถือว่า ทดสอบผ่านสำหรับผมนะ แล้วก็เบอร์1แล้วกดมาที่ความร้อนนี่ก็จะดับเลยนะครับ ปกติก็ดับนะ เบอร์1นะครับ แล้วก็กดที่ความร้อนนะครับ 3 2 1ปึ๊ดดับ เรียบร้อย แล้วก็ตัดไปนะครับ เพราะว่าแรงดันไม่มีนะครับ แรงดันตกนะ ตกแล้วตกเลยไหมนะครับเปิดนะครับ 3 2 1 โอเค นะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้เปิดอีกสักรอบหนึ่งครับ ตัวนี้นะ ใช้งานได้ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านแล้วนะ แล้วก็หลอดไฟ 100 วัตต์ 100 วัตต์ดูครับ จะเป็นยังไง อันนี้ไดผมก็น่าจะหนักหลอดไฟอยู่นะครับ อันนี้ 100 วัตต์นะ เราก็ปิดก่อนนะครับปิดก่อนนะ ลองดูนะครับ100 วัตต์ จะเป็นยังไงนะครับ 3 2 1 ปึ๊ดเข้าไป สว่างนะครับ สุดๆนะ ตอนนี้หลอดไฟอยู่ที่ 229 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ กระแสกินอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งคืนเจ้าของเขานะครับ ก็ตัวนี้ก็โดนค่อนข้างจะหนักนะครับ สรุปแล้วเสียอะไรบ้าง เสียเยอะเลยนะครับ เสียเยอะเลยนะ เพราะว่าผมทำคลิปหลายคลิปมากเลยนะ สลับไปสลับมานะครับ สรุปแล้วนี่เสียที่เจ้าแผงตั้งทั้งชุด Dc to Dc นะครับ แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับลองดูนะ สรุปแล้วเสียที่แผงตั้งตัวนี้นะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์นะ ชุดไฟสูง แล้วก็แผงตั้งชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็IGBT นะครับ ผมใส่ MOSFET นะ ตัวนี้ผมใส่ MOSFET 23N60 นะครับ แล้วก็เสียฝั่งนี้ 1 ตัวนะครับ MOSFET ด้านนี้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวคงต้องทดลองยาวๆอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ก็อาจจะตัดคลิปไปตัดคลิปมานะ แต่ว่าคงจะได้เนื้อหาสาระกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ